นี่ก็มาเล่นเกม อีกแล้วเกม Grow a Garden นะ ที่เปล่า นี่ เริ่มเล่นแล้ว เอ้า กดที่ seed นะทุกคน แต่มันไม่มี seed แล้วนะ มันไม่มี seed แล้วอ่ะ กดไม่ได้แล้วเห็นไหมเนี่ย กดไม่มี seed แล้วนะเนี่ย เนี่ยกดได้แล้ว เมื่อกี้มันหายไปไหนทุกคน ไม่รู้นะ โอ้ seed ใหม่ทุกคน อันใหม่ทุกคนอันใหม่ seed ใหม่นะ รู้ไหมไออีเวนต์ตรงเนี้ย มันทำยังไงผมก็ไม่รู้นะว่าทำยังไง ทำไม่เป็น มีไหม ผมมีนี่ที่สุ่มได้วันเสาร์ที่แล้ว สุ่มได้ นี่ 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 หรือมาดูไข่ ว่ากี่ได้อะไรแล้วนะ ผมไม่มีแมงปอทองมือมันไม่มีอ่ะ เฮลไม่คุย ใช้โรบัค แต่ เจ๊ผมทำมันใหม่แล้วนะอันนี้ตรงเนี้ย ไอตรงนั้นน่ะ ที่คนตรงนั้นผมทำใหม่แล้ว เดี๋ยวให้ดู ผมให้ดูอะไรผมทำอะไรในสวนผม นี่เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนนะทุกคน ลิขสิทธิ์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  นี่คน นี่อะไร ผมทำตรงนี้ตรงนี้ ไม่ no ว้าวตรงนี้มันก็เนียนอยู่นะ ไปเล่นซ่อนแอบไม่กลัวก็เห็น เจ๊ ผมขึ้นไปที่เดิมผมจะขึ้นไปที่เดิม ผมจะขึ้นไปที่เดิมผมก็ให้ทุกคนเห็นว่าผมทำอะไรในสวนผม โอเคเปล่า นี่ทุกคน ก็กระทำตรงนี้ เดินตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้กระโดดตรงนี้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  ตอนแรกมันไม่มีใช่ป่ะล่ะ นี่อยู่ตรงนี้กลางแบบสวนเลยเป็นไง นี่เป็นไงทุกคนเห็นเปล่าเห็นเปล่า sigma boy หล่นลงมา
Cooper ดิ
หล่นมาเลยเนี่ย เริ่มใหม่